สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ไอติม พริษฐ์ อัดรัฐบาลประยุทธ์ สองมาตรฐาน ด่าประชาชน พอเป็นคนของตัวเองเงียบกริบ ไอติม พริษฐ์ อัดรัฐบาลประยุทธ์ สองมาตรฐาน เห็นความต่างได้จากประชาชนและรัฐมนตรีติดโควิด เหน็บ เงียบกริบไม่พูดถึงการแสดงความรับผิดชอบ นายพริษฐ์ วัชรสินธุ หรือไอติม ผู้ก่อตั้งกลุ่มรัฐธรรมนูญก้าวหน้า ให้สัมภาษณ์ถึงการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า ช่วงนี้รัฐบาลกำลังเผชิญปัญหาทุกด้าน เศรษฐกิจ การเมือง โควิด สิบเก้า เป็นสามวิกฤตร้อน ที่มีต้นตอมาจากพฤติกรรมสองมาตรฐานของรัฐบาล เช่น บางพรรคมีสวสองร้อยห้าสิบคนคอยสนับสนุน แต่พรรคอื่นไม่มี การรับมือโควิด สิบเก้า ก็สองมาตรฐาน ประชาชนทั่วไปโดนขู่สารพัด ต้องโหลดแอปพลิเคชันมากมาย แต่พอเกิดกรณีสมาชิกในรัฐบาลติดเอง กลับไม่มีการจี้ หรือมีการเปิดไทม์ไลน์ที่ถูกติดตามจากแอป จนไม่รู้แล้วด้วยซ้ำว่า รัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคที่มีหัวหน้าพรรคเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข โหลดหรือใช้แอปที่รัฐบาลพยายามจี้ประชาชนหรือไม่ เรื่องสองมาตรฐานในทุกมิติ ตรงนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่อยากจะให้อภัย เพราะกติกาใช้กับประชาชน กับกติกาใช้กับผู้มีอำนาจต่างกันสิ้นเชิง ท่าทีของพลเอกประยุทธ์ หนึ่งวันก่อนหน้าที่จะรู้ว่าสมาชิกของครม.ไปติดโควิดนั้น แข็งกร้าว กราดด่าประชาชนว่าไร้จิตสำนึก พอค้นพบว่าคนที่ติดโควิดเป็นสมาชิกในรัฐบาลเอง กลับมีท่าทีอ่อนน้อมลงมาทันที การใช้มาตรฐานเดียวกันเป็นปัญหาสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ ทั้งมิติของการเมือง และการรับมือโควิด การบังคับใช้กฎหมายและท่าทีของผู้นำประเทศ ที่เต็มไปด้วยสองมาตรฐาน ท่าทีนายก และท่าทีของรัฐมนตรีสาธารณสุข จำได้ว่าระลอกแรกเคยไปตะเพิดใส่คุณหมอ แต่พอเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในพรรคตนเอง กลับเงียบกริบ ไม่ยอมออกมาพูดถึงการแสดงความรับผิดชอบใดๆเลย นอกจากนี้นายพริษฐ์ในฐานะแกนนำกลุ่ม Resolution กล่าวถึงการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา โดยขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์ เราเคยมีแผนไปตั้งโต๊ะจัดกิจกรรมตามจังหวัดตลอดช่วงสงกรานต์ แต่ต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อน เราจะพักเรื่องการเดินสายกิจกรรมลงพื้นที่ชั่วคราว แต่จะเดินต่อในเรื่องการรณรงค์ให้คนส่งไปรษณีย์เข้ามาแทน ขณะนี้ยังทยอยส่งชื่อเข้ามาเรื่อยๆ ขอเชิญชวนทุกคนไม่ว่าใคร จะอยู่พรรคใด ชอบหรือไม่ชอบพรรคไหน ข้อเสนอเราเป็นข้อเสนอที่ใครอยากได้รัฐธรรมนูญที่เป็นธรรม เป็นกลาง สามารถมาลงชื่อกับเรา เพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นธรรม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ